โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้คุณก็อยู่กันกับเกม Minecraft Naruto part ที่ 3 แล้วนะครับผม ใน part นี้ครับผมจะมาขอชี้แจงอะไรกันสักเล็กน้อยด้วยกันนะครับผมโดยการ <laughs> game mode 1นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้เรื่องคาถาแล้วครับผมว่ามันหามันยังไงนะ โอเคครับผมซึ่งคาถานะครับจะสามารถหาได้จากไอ้นี่ครับผมเป็นตัว เลือกคาถานั่นเองนะครับ ถามว่ามัน craft ได้ไหมก็ craft ได้นะผมก็ตามนี้ครับโดยการใช้ไอ้นี่ครับ <laughs> ซึ่งก็โคตรยากเลยครับใช้เป็น Nether Star นะครับซึ่งมัน drop จากWither เท่านั้นนะครับผมในนรกนะโอเคครับซึ่งถ้าผม craft นี่ ป่านนั้นท่านผู้ชมคงเบื่อ กันไปแล้วนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าผมจะขอเสกมาสักหนึ่งอันละกันนะครับขออนุญาตเสกละกันนะ เพราะว่าถ้าให้หานะครับมันนานมากเลยนะครับคือต้องไปนั่งขุดเพชรนะครับโคตรเยอะเลยนะครับผม ไปนั่งขุดเพชรนะครับแล้วก็ต้องไปนั่ง ฆ่า Wither ด้วยครับซึ่งมันก็คง นานมากนะครับผมโอเคมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับเอาเป็นว่าผมขออนุญาตเสกมาสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับผม ถือว่า <laughs> ขอหน่อยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าใน part เนี้ยผมว่าจะออก เดินทางแล้วครับถ้าให้ผมออกเดินทางแบบไม่มีคาถาหรือเอาอะไรติดตัวไปเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับผมอีกอย่างเดี๋ยวถ้าให้ผมมานั่งขุดเพชรจริงๆอ่ะ ป่านนั้นท่านผู้ชมคงเบื่อกันไปแล้วแหละนะครับผม เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวผมขอเสกมาสักอันหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวลองใช้ดูนะครับผมคือถ้าใช้แล้วเนี่ยนะครับเขาจะให้คาถามานะครับผมว่าเราจะได้คาถาอะไรนะครับโอเค3 2 1ปึ๊บ เป็นคาถาลมนะครับที่ผมได้มาเป็นคาถาลมนะครับโอเคก็ถือว่าเป็นคาถาเดียวกับนารูโตะเลยมั้งนะครับผม ในการ์ตูนนารูโตะก็น่าจะใช้คาถาลมนะครับผม <laughs> โอเคก็ถือว่าจำแมวอยู่นะครับแล้วมันใช้ไง ส่วนวิธีการใช้ครับผมมีท่านผู้ชมบอกมาว่าให้กดเลข1ถึงเลข9ครับผมใน numpad นะโอเคลองใช้ดูไหมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมันมืดแล้วเดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วกันนะโอเค แล้วก็เรื่องบ้านครับผมยังไม่ได้ทำเพิ่มเลยครับแล้วก็ผลโหวตออกมาเป็นเอกฉันท์แล้วนะครับผมว่าส่วนใหญ่อยากให้ผม สร้างบ้านใต้ดินนะครับก็เดี๋ยวจะจัดให้แล้วกันนะครับผมโอเคตอนนี้เดี๋ยวผมขอลองใช้คาถาลมก่อนแล้วกันนะแป๊บนึงนะครับ <laughs> ขอเก็บของก่อนแล้วกันนะ ธนูเก็บไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมขอเคลียร์ของก่อนแล้วกันนะเอ๊ะโอ้โหเนื้อโคตรเยอะ เผาเนื้อกินดีกว่านะครับเพราะว่า part เนี้ยผมจะออกเดินทางแล้วนะครับผมต้องการมีเนื้อด้วยนะครับเดี๋ยวบ้านค่อยกลับมา <laughs> บ้านเอาไว้ที่หลังนะครับโอเคการผจญภัยคือที่1งอแป๊บนึงนะขอ mark map แป๊บ home เรียบร้อยโอเค เดี๋ยวผมขอลองไปใช้คาถาลมหน่อยละกันนะครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอากดใช้ไม่ได้โอเคได้แล้วนะครับผมโอเคครับก็มี buff อะไรตามปกติครับผม buff วิ่งเร็ว buff พวกนี้นะแต่ก็ไม่ค่อยเร็วสักเท่าไหร่หรอกมั้งโอเค แล้วก็เรื่อง การใช้คาถาเนี่ยให้กด numpad ใช่ไหมตามที่ท่านผู้ชมบอกมานะปึ๊บกดเลขหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย2 3 4 5 5ครับผม ขึ้นว่าอะไรเนี่ย Blaze of Wing มันคืออะไรวะ น่าจะเป็นตอนปล่อยคาถาอะไรมั้ง <laughs> ไม่รู้อ่ะโอเคลองตีวัวดิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับโอเคปึ๊บโอ้โห นั่นเป็นการผลักนะผมไปลองใช้ให้ดูทีครับปึ๊บโอ้โหโอ้โหเป็นการสุดยอดสุดยอดคาถาลมโอ้โหแจ่มแมวจริงโอเคมีแค่นี้วะ5 5ครับผมเป็นการติด speed นะครับ แรงเหลือเกินโอเค6ปึ๊บโอ้โหเป็นการใช้คาถาลมครับ ได้ไป12ครับผมเลขดาบคาถาลมนะเรียบร้อยกระเด็นโอ้โหสมกับเป็นลมกระเด็นไปซี่โอ้โหสุดติ่งครับโอ้โหคาถาลมนี่ดีนี่ดีจริงๆนะครับโอเคก็สังเกตนะครับผมเมื่อผมใช้คาถาครับไอ้ตรงจักระนะครับไอ้ตรงกลางอ่ะ ระหว่างหลอดอาหารกับเลือดนะครับผมมันจะลดลงไปนะครับโอเค ซึ่งตรงนั้นก็น่าจะเป็นจักระนะครับเมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะถึง5ป่ะวะ6อ่ะ6สิกดาบมันจะเสกอะไรละอันวะเนี่ยโอเค7 7ไม่มีอะไรเกิดขึ้น8 8 9หมดแล้วนะครับผมก็คือที่ใช้ได้ก็จะเป็น4ครับเป็นการผลักคู่ต่อสู้ไปนะครับผมแล้วทุกครั้งที่ใช้จักระของผมก็จะลดลงไปนะครับ ส่วน5เป็น buff นะครับผมก็จะเป็น buff ทิ้งได้ปะเนี่ย จะเป็น buff พวกนี้ครับพวกโอ้ยปึ๊บอีกทีเป็น buff strength ครับผมแล้วก็ได้เพิ่มเลือดแล้วก็ buff เกราะด้วยครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมเอาจักระหมดแล้ว <laughs> หมดโคตรง่ายอ่ะโอเคนะครับ ก็ถือว่า part นี้ผม ขออนุญาตเสกคาถาลมมาแล้วกันนะครับผม <laughs> ถือว่าไม่ว่ากันนะเพราะว่าถ้าผมไปนั่งครับอย่างนี้จริงๆอ่ะกว่าจะได้คาถามานี่ป่านนั้นท่านผู้ชมคงเบื่อกันไปแล้วแหละนะครับผมโอเค เอาไปว่าเดี๋ยว ถ้าผมอยากได้คาถาใหม่จริงๆนะผมก็จะหาเอาด้วยตัวเองนะครับโอเคแล้วก็พวกอาวุธพวกนี้นะครับผมเดี๋ยว พวกนี้ครับอันนี้จะเป็นคาถาอัญเชิญนะครับผม เพราะว่าผมไปคือผมก็ลองไปหาข้อมูลมาเยอะแล้วนะครับผมแล้วก็พวกนี้ก็ drop ตามสัตว์หางครับผมก็เคยบอกไปแล้วนะโอเคแป๊บหนึ่งนะครับผมขอ game mode อีกทีนะครับ จะให้ดูอะไรนิดนึงนะครับผมแล้วก็พวกอาวุธเนี่ยอาวุธอยู่ไหนวะนี่อาวุธนะครับผมมันจะ drop จาก monster นะครับโอเคก็ <laughs> นั่นแหละครับ monster เกิดก็เกิดตามด่านนั่นแหละแล้วก็มีอีกมีหนึ่งอย่างที่ผมยังไม่รู้นะครับผมก็คือพวกพลังเนตรมันหาจากไหนนะครับอันนี้ผมยังไม่ทราบจริงๆนะครับผม อันนี้อะไรวะเนี่ย เนตรวงแหวนใช่ปะโอเคอันนี้ก็เนตรวงแหวนอันนี้เนตรวงแหวนกระจกเงามือบุผาอันนี้เนตรสังสาระ เนี่ยอย่างเงี้ยโอเคโอเคไม่เอาละไม่ spoil นะครับ ขอเล่นตามเกมดีกว่านะครับผม <laughs> แต่ก็เสกคาถามาแล้ว1อันนะครับผม ก็ถือว่าไม่ว่ากันนะครับโอเค ผมปรับเสียงไว้เท่าไหร่วะเนี่ยอ่ะ4นะครับผม ก็มันน่าจะดังเกินนะครับอัดโอ้โหอัดมา6นาทีแล้วยังไม่ออกเดินทางเลยโอเคเดี๋ยวเรามาออกเดินทางกันดีกว่านะครับผมเนื้อน่าจะพอเสร็จแล้วแหละได้มา20 ชิ้นแล้วครับผมน่าจะพอแล้วนะบ๊ายบายไปบ้านบ๊ายบายบ้านเดี๋ยวเรามาเจอกันในอนาคตโอเคครับผมเราออกเดินทางดีกว่านะครับเพราะว่าผมอยากเจอกับ ใครบ้างครับเพราะว่า mod เนี้ยคือ เรา <laughs> อะไรเดียคือพวก monster นี่เยอะมากนะผมเพราะว่าถ้าเราเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงผมก็ต้องเจอเรื่อยๆนะครับโอเคแล้วตอนนี้ผมก็มีคาถาลมแล้วนะครับผมก็วิ่งเร็วขึ้นอีกนะครับนี่โอ้โหเร็วเหลือเกินแม่ อ๋อ โอเคโอเค ทำไมรอบนี้ไม่เจอใครเลยวะเนี่ย ใน part แรกที่ผมเจอกับใครวะ part แรกผมเจออาคานิอูใช่ปะ โอเคเดี๋ยวเราลองเดินทางไปเรื่อยๆดูนะครับ ในโลกของนินจานะครับผมปึ๊บกระทะล่มกระเด็นแต่ก็ไม่สร้างเดินเป็นความเสียหายเลยนะครับทำแค่ให้เขากระเด็นได้นะครับผมโอเค ทำไมไม่เจออะไรเลยวะเนี่ย มันก็คงไม่เจอกันง่ายๆหรอกนะผมรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยเหมือนจะเป็นเกาะจริงๆครับไม่ใช่เกาะสิเหมือนจะเป็นแผ่นดินใหญ่จริงๆครับคือแบบนี้กว้างมากนะครับโอเคกว้างจริงนะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พออุ้ยหมู่บ้านครับผมหมู่บ้านครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจหมู่บ้านนั้นดีกว่านะครับผม ตอนนี้ห่างจากบ้านกี่เมตรแล้วเนี่ยโอ้โหห่างมาประมาณ300เมตรแล้วนะครับผมโอเคเอากระตุก <laughs> กระตุกนะครับปึ๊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 บเอ้ยบัดดี้หมูบัดดี้หมูน้อย คาถาลมปึ๊บกระเด็นเลยโอ้โหโคตรชอบคาถาลมครับกดเลข5ด้วยโอ้โหเร็วเร็วเร็ว โอ้โหตีเทียวตาเนี่ยครับพอใช้ buff strength แล้วก็ตีนี่กระเด็นไปนอกโลกนะครับผมโอเค <laughs> เดี๋ยวนะผมมาหมู่บ้านผมก็ต้องเอา พืชพันธุ์ผลผลิตกลับบ้านดีครับ นะครับผมมาปึ๊บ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 มันเร็วจังไหมโอเค รู้สึกว่าปั๊บพวกนี้มันจะอยู่กับผมถาวรด้วยนะครับผมก็ถือว่า จับแมวเลยนะครับปึ๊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 บโอเคนะครับเดี๋ยว part นี้แล้วก็มาเดินสำรวจ พื้นที่รอบๆบ้านหน่อยด้วยกันนะครับผมแล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมพวกพื้นที่รอบๆบ้านเนี่ยนะครับโอเคมีพืชพันธุ์ผลผลิตอีกตรงไหนไหม ไม่มีแล้วนะครับผม ไปแบบหมู่บ้านหวังว่าเราคงแบบนึงนะเดี๋ยวผมขอ mark map เอาไว้หน่อยละกันนะครับผม NPC โอเคเรียบร้อย เดินทางต่อได้ไปเลยคาถาลม จักระ พอผมใช้คาถาลมพอผมใช้ buff เนี่ยรู้สึกจักระผมจะไม่ลดนะครับผม สงสัยใช้ได้เรื่อยๆหรือเปล่าวะ อ๋อจะมี delay อยู่นะครับผมการใช้คาถาลมนะโอเค แล้วถ้าเอากระตุก แล้วถ้าผมใช้คาถาผลักเนี่ยมันลดเยอะเยอะขนาดไหนวะเนี่ยปึ๊บโอเคก็ลดไปแง่งหนึ่งนะผมเอ๊ะมันก็ไม่ค่อยเยอะนี่หว่า เอ๊ะทำไมตัวเกมมันกระตุกกระตุกวะเนี่ยรู้สึกกระตุกกระตุกนะครับผมอ่ะคงขึ้นเองเลยมั้งครับโอเคเดี๋ยวทางต่อไป หวังว่าคงจะเจอกับเรานินจานะครับไม่ใช่เดินไปเดินมาเจอกับพวกแบบแสงอุทรงแสงอุตสาเนี่ยไม่เอานะ <laughs> แพ้ทันทีเลยนะโอเคคาถาลมปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระเด็น ถ้าเสกดาบไปเท่าไหร่วะปึ๊บปึ๊บเสกดาบไปได้ปุ่มไหนเสกดาบเนี่ยโอเคปุ่มนี้ เอ๊แต่เอาจริง damage มันก็เอ๊ะไม่ใช่ damage สิจักระผมก็ลดไม่ค่อยเยอะนะ อ๋อโอเคโอเคนะครับ รู้สึกว่าช่วงแรกๆจักระจะไม่ค่อยลดแต่ผมแต่ช่วงหลังๆนี่โอ้โหลดโคตรเร็วเลยครับโอเคโอเคนะครับเริ่มสนุกกับการใช้จักระแล้วครับ <laughs> มากระทะลดเร็วสูง แค่ไปแช่มากาศจะหมดแล้วเนี่ยโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยอ่ะเอาเนื้อมานี่ดิปึ๊บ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  เอ้ผมมาไกลแล้วผมยังไม่เจอใครเลยวะเนี่ยช่างเถอะครับผมก็วิ่งหาตามโลกนินจาไปเรื่อยๆครับแล้วก็คงเจอในสักวันหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็เจอแต่ม้านะครับผม <laughs> part นี้นี่เหมือนมาวิ่งเล่นเลยนะครับโอเค อย่างนั้นก็อุ้ยหูเหมืองหูเหมืองคาถาลมคาถาลมทำไม่ได้วะเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคช่างเถอะนะครับ <laughs> โอเคpart หน้าผมไปลงเหมืองดีไหมเดี๋ยว part นี้ก็เดินเดินเดินไปก่อนแล้วกันนะครับผม part นี้นะ แต่เอาจริงก็อยากเจอพวกนินจามั่งนะครับผมอุตส่าห์ได้คาถาลมมาได้ครับไม่ใช่ได้สิอุตส่าห์เสกคาถาลมมาใช้แล้วนะครับผมโอเค เอ๊ะตรงนี้เป็นเขตอะไรเนี่ยเขตไทก้าปะ ครับผมตรงนี้เป็นเขตไทก้านะครับโอเค ก็จะเป็นเขตต้นไม้สูงชันนะครับก็วิ่งต่อไปนะครับผม รู้สึกว่าใน part แรกผมจะเจอกับอาคารอุที่นี่ใช่ปะไม่ใช่สิผมรู้สึกว่า part แรกผมจะเจอกับอาคารนิโอเขตนี้ใช่ไหม เอ๊ะผมคิดถูกคิดผิดเนี่ยรู้สึกว่า monster มันก็ไม่ค่อยเกิดเลยนะครับผมหรือว่า part แรกผมโชคดีวะเลยเจอตั้ง2คนนะครับ โอเคช่างเถอะนะครับผมวิ่งไปเรื่อยๆคงเจอเองนั่นแหละครับมันก็คงไม่ได้เจอง่ายอะไรขนาดนั้นหรอกนะ โอเคครับเพราะว่าเรามีคาถาลมแล้วนะครับผม ปึ๊บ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  โอเคนะครับแล้วก็ มีท่านผู้ชมบอกมาว่านะครับผมให้เอา mod เนี้ย mod นารูโตะครับผมไปเล่นกับ mod วันพีซนะครับผมก็คงไม่ได้ครับคือ ขออนุญาตซื้อหน่อยแล้วกันนะครับผมอันนึงก็อัพนารูโตะอันนึงก็อัพวันพีซนะครับโอเคซึ่งนารูโตะกับอัพ โอ้ลิ้นพันนะครับผมซึ่งนารูโตะกับวันพีซผมก็นะครับวันนึงก็คือจะอัพสลับกันนะครับผมโอเค โหจะกะเฟิร์นฟูลเร็วมากเลยดูดิ ทำไมตอนผมใช้คาถาแล้วมันกระตุกวะเนี่ย โอเคช่างเถอะนะครับผม นี่มันโลกนินจาจริงเนี่ยไม่เจออะไรเลยเนี่ยโอเค อ๋อมันโอเท่จังวะนะ โอเคโอเคนะครับนี่ผมมาตามป่าเลยวะเนี่ย นินจามันจะอยู่ที่ป่าวะเนี่ยโอเคนะครับ ใน part แรกผมไปเจอคิสเมะที่ไหนวะผมเจอที่ทะเลใช่ปะ หรือว่าผมจะลองกลับไปที่ทะเลดูครับเผื่อจะเจอคิสเมะนะครับไม่เป็นไรครับผมถือว่า part นี้แล้วก็มาผจญภัยเดินทางโลกกว้างนะครับแต่รู้สึกว่าผมไม่ได้ต่อสู้เลยครับผมไม่ได้เจอใครเลยนะ แล้วทำไมมันกระตุกจังวะเนี่ย สงสัยมันโหลดแบบอยู่เนี่ยผมโอเค ถ้าไปรู้สึกมันน่าเบื่ออย่างเนี้ยโอ เคนะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ผมยังไม่เจอใครจริงเนี่ยเข้าป่ามันลึกเลยเนี่ยนะครับโอเค ไม่ใช่ผมจะหลงป่าเลยวะเนี่ยช่างเถิดนะครับผมเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บคาถาลม เอ้มันกดค้างก็ได้นี่หว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย ทำไมมันกระตุกจังวะ เวลาใช้คาถาเนี่ยโอเคครับผมด้านหน้านี้ก็สุดเขตป่านะครับ แต่ผมก็ยังไม่เจอใครเลยนะครับผมก็อยู่กับความหวาเวนะครับสุดเขตป่าจริงวะเนี่ย โอเคสุดเขตป่าเอ้ยเขตซ้ายปะครับด้านหน้าใช่ปะวะเดี๋ยวลองไปดูนะครับผมโอ้โห พอกดใช้รัวๆนี่จะกะแทบหมดเลยครับ แล้วผมว่าเราคงต้องออมจักระไว้หน่อยแล้วกันนะโอ้โหใกล้มืดแล้วนี่หว่า ช่างเถอะนะครับผมมืดก็ดีแล้วนะครับจะได้ ไม่ พอมืดก็ดีแล้วนะครับผมจะได้ออกผจญภัยไม่ใช่ผจญภัยนะครับ ถ้าเรามืดก็ดีแล้วนะผมเราจะ โอ้ยลิ้นพันเราจะได้ต่อสู้นะผมถ้ามันมืดแล้วนะเอ้ยทะเลทะเลจ๋า จะเจอกับใครบ้างในทะเลไม่ได้ใครเลยคือเซเมจะเกิดนะครับก็คงไม่เจอง่ายๆหรอกนะครับผม ทำไมใน part แรกผมเจอง่ายจังวะ นะครับ คือเอาจริงๆนะครับผมใน mod เนี้ย mod นารูโตะนี่ครับคือมันจะมี monster นี่โคตรเยอะเลยครับผมเอาจริงๆนะครับ จะมีแบบเป็น10 10 20ตัวเลยนะครับแต่รู้สึกว่าทำไมผมไม่เจอใครเลยนะครับแล้วมืดแล้วอะเอาไปว่าผมเดี๋ยวนะผมกลับก่อนดีไหม ผมกลับไปตั้งหลักดีกว่าครับ <laughs> เหมือนว่า part นี้ไม่ได้มาทำอะไรเลยนะผมแค่มาเดินทาง อ้อมโลกนะครับก็ถือว่าเป็น part ที่ผมจะมาสำรวจกันนะ เพราะว่าตรงนู้นน่ะมันเป็นเขตหิมะนะครับผมไม่ค่อยชอบเขตหิมะสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคกลับดีกว่าครับไม่อยากอยู่นะครับ ระหว่างทางกลับก็เก็บเนื้อวัวไปด้วยดีกว่านะครับผม <laughs> โอ้รู้สึกไม่ได้มาทำอะไรเลยใน part นี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนระหว่างทางกลับแต่ผมขอคัดคลิปไปแล้วกันนะครับผมเพื่อความเร็วนะโอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาสู่บ้านของผมแล้วครับด้วยความเร็วแสงนะครับโอเค ถึงบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวนอนก่อนแล้วกันนะ <laughs> แล้วรู้สึกผมไม่ได้ทำอะไรเลยวิ่งไปวิ่งมานะครับผมไม่เจอใครเลยโอเคช่างเถอะ เดี๋ยวผมลองกลับไปที่ไอ้ตรงทะเลที่ผมเจอกับ ใครนะ อาคานิอุใช่ปะเดี๋ยวผมลองกลับไปที่ตรงนั้นดูแล้วกันนะครับผมเผื่อจะเจอกับใครบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวรอบนี้ลองวนไปทางนู้น ดูหน่อยแล้วกันนะครับปึ๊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 บ ม้าเจอแต่ม้าผมไม่เจอใครเลยนะ ก็ <laughs> เดี๋ยวผมไปทางไหนรอบแรกเนี่ยช่างเถอะนะครับผมไปเลย คาถาลมโอเคโอ้โห วิ่งโดดกระโดดสูงนะครับ ไปเลยคาถาลมผลักผลักว่ะแล้วถ้าเป็นคาถาอื่นมันจะเป็นไงวะเนี่ยคาถาลมเนี่ยมันดีป่ะครับ รู้สึก เดี๋ยว ช่างเถอะนะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางไปเรื่อยๆดีกว่า ถ้าผมมาเดินทางตามนี้ผมจะเจอใครบ้างวะ หวังว่าจะเจอกับใครบ้างนะไม่เจอใครเลยเนี่ยอยากต่อสู้แล้วนะเพื่อนนะครับโอเคนะครับผมขออภัยด้วยครับเมื่อกี้วิ่งไปวิ่งมาแล้วเกมเด้งนะครับ <laughs> ช่างเถอะนะผมเดี๋ยวเรามา เดินทางกันต่อดีกว่าครับโอเคเดินทางตามน้ำดีกว่าไหมเนี่ย รู้สึกเดี๋ยวไอ้ part ที่เราเนี่ยผมเจอเอ้ยใครอ่ะเฮ้ยใครวะอู้เจอแล้วผมใครวะเดี๋ยวเอ้ยใครวะทำไม หน้าตาไม่คุ้นเลย เราอ่านชื่อดูครับจิน เบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจินเบ นี่มัน mod ไหมครับ นี่มัน mod นารูโตะหรือ mod วันพีซวะเนี่ยเดี๋ยว เจอจินเบครับเอาโอ้โหจินเบนี่มันอยู่ในวันพีซนี่มาไงวะเนี่ยโอ้โหนี่ผมเนี่ยสับสนกับชีวิตแล้วครับ มัน mod วันพีซหรือว่ามัน mod นารูโตะวะเนี่ยโอ้ย โอเคผมช่างเถอะนะ แล้วรู้สึกว่าจินเบเขาจะไม่ทำร้ายผมด้วยนะแต่ว่าผมจะฆ่าเขาครับจินเบจากก็เรามาสู้เถอะนะจินเบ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 โอเคจะจินเบครับว่ะแต่เลือดเขานี่เยอะเลยนะครับผมเลือด300นะเอ้า เอ้ผมใช้คาถากับเขาไม่ได้วะ <laughs> จะกระมีพอหรอวะหรือว่าไง <laughs> เดี๋ยวหรือว่าคีย์บอร์ดพังครับ โอเคเอ๊ะทำไมผมใช้เอ้าเอาดาบพังเลยครับ <laughs> เอ๊ะผมใช้คาถาไม่ได้ครับแป๊บนึงนะครับลองออกเข้าใหม่ดูหน่อยละกันครับ ทำไมผมใช้คาถาไม่ได้วะ <laughs> งง คลิกนี่ก่อน ไม่ได้เลยเนี่ย อ้าวกรรมครับผมใช้คาถาไม่ได้ กรรมเวร <laughs> เวรกรรมช่างเถอะครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะผมงงจริงเนี่ยทำไมใช้คาถาไม่ได้วะ เอ๊ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดมั่วดูดิ เอ๊ะผมกดไม่ได้เลยว่าคาถาเนี่ยโอเคช่างเถอะนะผมเดี๋ยวขอฆ่าจิเบก่อนแล้วกันนะ เอ๊ะแป๊บนึงนะผมซีเรียสมากเลยเลือกใช้คาถาไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมานะครับอ่ะโอเคครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาใช้คาถาได้แล้วนะครับ <laughs> คือต้องคลิกขวาที่ธาตุก่อนนะครับผมนี่ครับโอเคแล้วปั๊บพวกนี้ก็จะกลับมานะครับเพิ่งตรัสรู้เมื่อกี้เองนั่นแหละครับ แล้วก็ผมไปรู้ข้อมูลอย่างหนึ่งมานะครับผมว่าธาตุจักระของเรานะผมคือเลือกแล้วเลือกเลยครับคือผมจะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นธาตุอื่นได้แล้วครับซึ่ง <laughs> คือผมคิดถูกคิดผิดว่าที่ผมใช้ธาตุลมเนี่ยคือธาตุอื่นนี่โหดมากเลยนะผมที่ผมไปลองมานะถ้าธาตุดินที่แบบธาตุดินก็สร้างกำแพงดินมาโคตรโหดนะครับแต่ธาตุลมนี้ <laughs> ยังไงก็ไม่รู้นะครับผมเหมือนเป็นแค่การปล่อยลมนะครับโอเคแล้วตอนนี้ผมก็กลับมาใช้จักระได้แล้วนะผมโดยการใช้ท่าปุ๊บนี่แล้วก็ฟันแรงขึ้นโอ้โห120แป๊บนึงนะตาฝาตา โอ้โห120 damage ครับผมเมื่อกี้เห็นทันปะโอ้โหโคตรแรงอ่ะ <laughs> โอเค เอ๊ะแต่ว่าที่ผมไปอ่านมาคือธาตุลมเป็นธาตุที่ตีแรงที่สุดแล้วนะผมตามที่ทุกธาตุนะครับผมก็ถือว่าเน้น damage นะครับผมธาตุลมนะโอเค แต่ยังไงผมก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงธาตุได้แล้วนะครับผมอ่ะ ตอนนี้ผมอัดมากี่ทีแล้วเนี่ยประมาณ เท่าไหร่วะประมาณ16นาทีแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวลองเดินไปดูสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมสุดติ่งอ่ะตีทีแบบ120 damage นะครับโคตรแรงนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวลองเดินดูหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าถ้ามาเจอใครแล้วนะครับก็จะกลับบ้านนะครับเหมือน part นี้ดีแทบไม่ได้มาทำอะไรเลยนะครับผมแค่มาเดินสำรวจ รอบๆบ้านนะครับผม <laughs> แล้วก็ได้เจอกับจินเบย์ครับผมแม่อย่างน้อยที่สุดผมก็ได้เจอกับจินเบย์ครับซึ่งจินเบย์มันก็อยู่ในวันพีซนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับนารูโตะเลยนะครับไม่รู้จะเจอทำไมวะเนี่ย <laughs> ใช่ไหมนะครับผมโอเค รู้สึกโอเคครับผมตอนนี้จะกลับก็ผมฟื้นฟูเสร็จเรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นครับผมปึ๊บ แรงดุนรกพอเรามีจักระที่ช่างดีจริงๆครับโอเควันนี้ไก่น้อยโอ้โหเฮ้ยอย่าพึ่ง ปึ๊บเกือบละเกือบละเฮ้ยไม่ถึงด้วยว่ะชิบหายนะครับ เฮ้ยนี่มันอาร์บอนไมล์โอ้ยตรงนี้น่าขุดครับผม มาจุดไปดีกว่าครับเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเรามาขุดกันดีกว่าครับผมตรงนี้นะ โอเคปัญหาตอนนี้คือขึ้นไงครับมีบล็อกไหมโอเคมีบล็อกอยู่ครับผมแม่ ดีนะที่เอาบล็อกไม้มาปึ๊บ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 เอ๊ะผมสามารถใช้คาถาลมผลักตัวเองขึ้นไปได้ป่าวะปึ๊บ <laughs> คงไม่ได้นะครับผมอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเค ไอ้บ้าไอ้ของทางจังเลยเนี่ยมาปึ๊บเรียบร้อยนะครับ โอเคเพราะว่าหมดแล้วมั้งคงไม่เจอใครแล้วแหละนะครับผมกลับบ้านไปดีกว่าครับ ไอ้ตรงนี้มันเป็นทะเลนี่หว่าเพิ่งสังเกตเดี๋ยวผมลองไปเดินดูทะเลหน่อยละกันนะผมเผื่อจะเจอกับใครวะเผื่อเจอคนอื่นบ้างนะครับ แต่อย่างน้อยใน part นี้ผมก็เจอกับจินเบย์แล้วนะครับผม จะพูดซ้ำทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเค ไม่มีใครแล้วใช่ไหม คือถ้าผมเจอพวกแบบตัวโหดๆกับผมพวกแสงอุตสาครับมันก็จะขึ้นหลอดเลือดบอสมานะครับผมแต่รู้สึกว่าผมจะไม่เจอนะครับโอเค ก็เดี๋ยว part หน้าค่อยมาดูอีกทีครับ part นี้รู้สึกไม่เจอใครเลยนะครับโอเค กลับบ้านไปดีกว่าครับเหมือน part นี้เรามาลองคาถาลมนะครับแต่รู้สึกว่าไอเนี้ยไอปรับ strength เนี่ยครับโคตรแรงเลยอะแบบตีที120 damage นะครับผมแม่แค่นี้ผมก็พอ fight กับพวกตัวเทพๆไปแล้วครับผมหรือเปล่าวะ คือพวกตัวเทพๆนี่แบบเลือดเป็นพันเป็นหมื่นนะครับโคตรโหดกระโดดยิงเลยอ่ะ นะผมช่างเถอะกลับบ้านดีกว่าครับ part นี้เรามาเดินสำรวจบ้านนะครับผมอาจจะไม่ยาวมากนะผมใน part นี้นะแค่มาเดินสำรวจเล่นๆนะครับผม <laughs> เฮ้ยซอมบี้ขอลองคาถาลมหน่อยเพื่อนไปเลยปั๊บ กระโดดตีกระโดดตีเรียบร้อยโอ้โหแรงเหลือเกิน เอ้ผมว่าคาถาลมมันก็ดีเหมือนกันนะ คือไม่แน่ครับผมอาจจะหาเพื่อนมาเล่นด้วยก็ได้ครับผมใน Minecraft Naruto ครับก็ว่าจะหาเพื่อนนั่นแหละนะครับผม <laughs> ไม่โอเคเดี๋ยวนอนดีกว่าครับนอนดีกว่ารู้สึกอัดมาแล้ว part นี้ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะอัดมาประมาณ20นาทีแล้วผมแต่ก็ <laughs> เหมือนอัดมาแล้วไม่ได้ทำอะไรอย่างก้าวหน้าเลยนะครับช่างเถอะโอเคเอาเป็นว่า part ก็จบกันในเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม part นี้เราก็ได้มาลองคาถาลมนะแล้วก็เดินเดินอ้อมๆเขตแถวนี้ดูนะครับผมโอเคแล้วก็ได้เจอกับซินเบย์ครับในวันพีซนะครับผมซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับนารูโตะเลยนะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับ part หน้าเราจะมาทำอะไรก็เอ้ยไม่ใช่สิ part หน้าอยากให้ผมมาทำอะไรครับผมก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ